ครับ ถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ครูบาสังฆะตี้เคารพอย่างสูงทุกรูป เจริญสุขสวัสดีสาธุชนท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน สำหรับสาธุชนท่านผู้ฟังที่ให้เกียรติรับฟังรายการธรรมาภิวัฒน์ อันเป็นรายการวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคม รายการนี้รับผิดชอบโดยอาตมาภาพ พระสาธิต ธีรปญฺโญ ผู้อำนวยการสถาบันธรรมาภิวัฒน์ สถาบันเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคม ตั้งอยู่ ณ ที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์ บ้านสบเติ๋น ตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง รายการนี้ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีนะ ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มไปจนถึง 3 ทุ่มนะ ซึ่งท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมจะได้มาพบนะ จะได้มาเจอกันเป็นประจำนะ ในรายการธรรมาภิวัฒน์นะฮะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง รายการธรรมาภิวัฒน์ ซึ่งเป็นรายการสดนะ ออกอากาศประจำทุกวันพฤหัสบดี ที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะได้มาพบ จะได้มาเจอกันตลอดนะฮะ เมื่อได้พบได้เจอนะ ได้พูดคุยกันนะ ในรายการธรรมาภิวัฒน์แล้วเนี่ย อาจจะได้สาระนะ ดีๆ เอาไปให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังตลอดเวลานะฮะ ในรายการธรรมะวันนี้ก็จะพูดคุยนะ ถึงเรื่องของช่วงสงกรานต์นะ ซึ่งช่วงลอยกระทงขออภัย ซึ่งเป็นช่วงที่ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้ เตรียมตัวกันไม่กี่วันที่จะถึงนี้ก็คือในวันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ที่จะถึงนี้นะฮะ ก็หากว่าเมื่อถึงวันเวลาดังกล่าวก็คือวันลอยกระทงเนี่ย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคงเข้าใจนะในสาระนะสำคัญของการลอยกระทงนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเอาการลอยกระทงนะซึ่งเป็นสาระสำคัญเอามาให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ติดตามนะรับชมรับฟังแล้วก็รับทราบนะถึงวันลอยกระทงดังกล่าวนะซึ่งเนื้อหาสาระในวันนี้ก็จะเน้นเรื่องของการลอยกระทงนะเป็นหลักนะฮะมีหลายคนนะวันนี้นะไม่อยากจะเรียกว่าลอยกระทง <laughs> โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนาะคนรุ่นใหม่หนุ่มสาวเนี่ยนะรู้สึกว่าการลอยกระทงเนี่ยเป็นเรื่องของการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพราะว่าหลังจากที่ลอยกระทงแล้วมีเศษนะกระทงไปติดตามที่ดักประมาณหลายล้านลูกหลายล้านอัน ก็ส่งผลให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาคิดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะก็เลยไม่อยากจะไปลอยกระทงหรือว่าหารูปแบบการลอยกระทงนะโดยวิธีการอื่นนะที่มันสามารถที่จะทำได้นะมันสามารถที่จะเป็นไปได้นะฮะในเรื่องของการลอยกระทงนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะสาระสำคัญสักหน่อยนะว่าการลอยกระทงแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นไปเพื่ออะไรทำกันไปทำไม เพื่อที่จะให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ รับรู้ ได้รับทราบนะถึง การลอยกระทงนะฮะ เมื่อพูดถึงการลอยกระทงเนี่ยมันก็มี มิติ สำคัญของมันนะใน หลาย ภาคส่วนนะ ในหลายช่วงนะใน หลายตอนนะทีเดียวนะถึงเรื่องของการ ลอยกระทงนะฮะ อันแรกเนี่ยการลอยกระทงไม่ได้เป็น วัฒนธรรมของชาวพุทธ แต่ว่าเป็นวัฒนธรรมของอินเดียโบราณ อินเดียโบราณเนี่ยเขาก็มีการ ลอยกระทง นะประจำของเขาอยู่แล้วเพื่อเป็นการสักการะบูชาเทพเจ้า เพื่อให้ เทพเจ้าเนี่ย ได้ รับรู้รับทราบถึงความศรัทธาของผู้คน ที่ส่งไปถึงผ่านกระทงอันนี้ก็เป็นความคิดความเชื่อของคนอินเดีย ในพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง การลอยกระทงในพุทธศาสนาเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ย ไม่มี มาก่อน นะแต่ว่าเกิดขึ้นในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนมชีพอยู่เพราะฉะนั้น เราเป็นชาวพุทธนะเราก็ต้องลอยกระทงแบบพุทธ การลอยกระทงมันมีหลายแบบท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ลอยกระทงแบบพุทธลอยกระทงแบบพราหมณ์ลอยกระทงแบบผี <laughs> ถ้าเราเป็น พุทธศาสนิกชน เป็นบุคคลที่ ได้ ชื่อว่าเป็นชาวพุทธเนี่ย เราก็จะลอยแบบพุทธนะ ลอยแบบพุทธลอยแบบไหน ลอยแบบพราหมณ์ลอย แบบไหนลอยแบบ ผีลอยแบบไหน มันก็มี วิธีการต่าง คือถ้าลอยแบบ พุทธเนี่ยก็ถือเอา หลักการที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้มาปฏิบัติ แล้วก็เอาเรื่องราวต่างๆของพระพุทธศาสนา ที่มีอยู่ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมาปฏิบัติ แล้วก็เน้นย้ำ ถึงเรื่องของความ เป็นพุทธนะเป็นหลัก การลอยกระทงแบบพุทธเนี่ยไม่มี พราหมณ์ผีเข้าปรนเนี่ยก็คือเพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎก นะพูดถึงเรื่องของ พุทธเจ้าญาติโยมไปสั่งสอนญาติโยมแถวนั้นนะทีนี้เมื่อ ญาติโยมนะแถวนั้น ได้รับรู้รับทราบ นะถึงการมาของพระพุทธเจ้าก็มาฟังธรรมกันมาก เมื่อฟังธรรมกันมากก็เกิดความศรัทธาและเกิดความเลื่อมใส แล้วก็เกิดการเข้าถึงธรรมนะหลังจากนั้นก็ ได้ทูลให้พระพุทธเจ้าฝากของที่ระลึก <coughs> อะไรฝากอะไรไว้เป็นที่ระลึกเพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยเสด็จไปที่ฝั่ง ตะฝั่งน้ำนะ ตะลิ่งนะเสร็จแล้วก็ประทับรอยพระพุทธบาท ไว้ตรงนั้นนะฮะ ชาวพุทธทั่วไปที่ศรัทธาเมื่อทราบข่าว ก็ <coughs> สักการะพระพุทธเจ้าโดยการเอากระทงเนี่ยมาสักการะลอยไปเพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทที่ข้างแม่น้ำนัมมทานที ถ้าเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราก็ต้องลอยกันแบบนี้ นะลอยเพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า ข้างแม่น้ำนัมมทานทีอันนี้เป็นหลักการ นะ ทีนี้เมื่อเราไม่ได้ลอยแบบพุทธ เราจะลอยแบบพราหมณ์ เราจะลอยแบบผี เราจะลอยแบบ <coughs> ไสยศาสตร์ซึ่งมัน นอกพระพุทธศาสนาเนี่ย มันก็ มีนะแต่ถ้าลอยแบบ พราหมณ์ก็คือลอยเพื่อขอขมาแม่คงคา พระแม่คงคาแต่ในพุทธเนี่ยไม่มี นะพุทธโดยตรงก็คือลอยเพื่อสักการะบูชาพระพุทธเจ้าเท่านั้น นะถ้าเป็นพราหมณ์ก็มีการลอยสักการะพระแม่คงคา ถ้าเป็นผีหรือเป็นพราหมณ์เข้าไปอีกก็คือ ลอยเพื่อสะเดาะเคราะห์ นะ เอาความไม่ดีไม่งามต่างๆให้มันไหลไปกับน้ำนะอย่างนี้เป็นต้น โดยส่วนใหญ่จะนิยม เอาในส่วนของ ผมเล็บ หรือเอาสตางค์เอาเงินนะเอาเงินเหรียญ ใส่ไว้ในกระทง ซึ่งที่จริงถ้าเป็นแบบนี้ผิดทั้งหมดนะฮะถ้าเป็นพุทธ จริงๆก็เอาถ้าเราบูชาพระพุทธเจ้าก็ต้องเอาของที่สะอาด เอาดอกไม้ธูปเทียน เป็นหลักแล้วก็ประทีปโคมไฟ และที่สำคัญคือวัสดุอุปกรณ์นั้นต้อง เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ ไม่ ทำลายธรรมชาติเป็นวัสดุอุปกรณ์ธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ง่ายอันนี้คือหลักการท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะเพราะฉะนั้น วันนี้ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการ ลอยกระทงเพื่อเป็นการสักการะบูชาพระพุทธเจ้า เราก็ไม่ต้องจำเป็นเอาเส้นผม เอาเล็บใส่หรือแม้แต่เอาเศษเหรียญสตางค์ใส่ไว้ในนั้นนะฮะ อันนี้คือการลอยแต่ถ้าเป็นลอยแบบ อื่นลอยแบบผีแบบพราหมณ์ก็จะเป็นการลอยเพื่อสะเดาะ เคราะห์ เป็นการลอยเพื่อ ขอขมา พระแม่คงคา ทีนี้มาพูด ถึงมิติ การขอขมา พระแม่คงคา ถ้าเรา เป็นชาว พุทธ เรา ขอ ขมาพระแม่ คงคาพระแม่คงคานั้นคือธรรมชาติ หลักการนะ พระแม่คงคา คือธรรมชาติ สักการะบูชาคงคาเราก็ต้องสักการะบูชา ธรรมชาติด้วย อันดับแรก ก็ต้องไม่เอาสกปรก เป็นของที่ มันย่อยสลาย ยาก ไปหลอก ก็ มา ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมที่ มัน เขาเรียกว่า มี คนไปเที่ยวเยอะ เยอะ เมื่อมีคนมา ของ ต่างๆโดยเฉพาะข ยะมันก็ตกเต็มลำไปแล้วเนี่ย ก็ต้องเก็บก็ต้อง กวาดให้มันเรียบร้อย ไม่ให้มัน ก็เรียกว่า สกปรก ไม่ให้มันไปด้วยขยะ ตลอดจนถึงในการใช้สิ่งของต้องประหยัดไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่เอาขยะทิ้งลงใน พระแม่คงคาที่แท้จริงนะเพราะมีตัวตน เป็นเพียงความคิดเป็นเพียงความเชื่อแต่ถ้าพูดโดยรวมแล้วเนี่ยพระแม่คงคาก็คือสิ่งแวดล้อม นะเพราะเราของน้ำด้วยนะฮะอันนี้นะอันหนึ่งนะฮะที่